สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้พ่อบ้านหุ่นหมีมาอีกแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้พ่อบ้านหุ่นหมีสิพามาเฮ็ดอาหารอีสานซดน้ำแซ่บๆ อีกแล้วนะครับเนาะ มื้อนี้พ่อบ้านหุ่นหมีสิพามาเฮ็ดแกงอ่อมเนื้อขาลายใส่ฟักหอมนะครับพี่น้อง ซดน้ำหอมๆ แซ่บๆ นะครับ เดี๋ยวเรามาตำเครื่องแกงกันก่อนนะครับเนาะ เริ่มต้นด้วยตำพริกแห้งนะครับพี่น้อง แล้วก็ตำตามไปด้วยนะครับ ในส่วนของตะไคร้ครับพี่น้อง ใส่ลงไปนะครับ เป็นตะไคร้หั่นซอยครับพี่น้องครับ ในส่วนของตะไคร้นั่นนะครับ ผู้ใดบ่อยากโขลกใส่จั่งซี้ก็ได้เนาะครับเนาะ ใส่เป็นท่อนไปเลยก็ได้นะครับ แล้วแต่มักผู้ใดมันครับพี่น้อง แล้วก็ตามไปด้วยนะครับ ในส่วนของหัวหอมแดงกับกระเทียมนะครับเนาะ ตำจนกว่าหัวหอมแดงกับกระเทียมที่แตกละเอียดดีพุ้นแล้วนะครับพี่น้องครับ ตำทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มละเอียดดีแล้วนะครับพี่น้อง บัดนี้พ่อบ้านหุ่นหมีก็สินำไปคั่วนะครับเนาะ ก็ไปข้างหม้อคั่วซะก่อน คั่วเครื่องแกงให้มันหอมๆ ซะก่อนนะครับเนาะ ในการคั่วเครื่องแกงนั่นนะครับ เราก็เปิดไฟอ่อนๆ นะครับพี่น้อง บ่ต้องเปิดไฟแฮงนะครับเนาะ แล้วก็ตักเครื่องแกงที่เราโขลกเมื่อกี้นะครับ ใส่ลงไปแล้วก็คั่วให้มันหอมๆ หวนๆ นะครับ ในช่วงตอนนี้นะครับ ผู้ใดอยากเอาในส่วนของใบมะกรูดมาคั่วใส่นำก็ได้ กับพริกลูกโดดใส่นำก็ได้นะครับเนาะ แต่ส่วนของพ่อบ้านหมีคั่วเครื่องแกงชุดนี้นะครับ ให้มันหอมซะก่อน แล้วก็เอาเนื้อขาลายนะครับเนาะ มาใส่ลงไปนะครับ ใส่เนื้อขาลายลงไปแล้วก็คนให้มันเข้ากันนะครับพี่น้องนะครับ คนทั่วไปทั่วมา ทั่วไปทั่วมา ทั่วไปทั่วมา จนกว่าเนื้อขาลายเฮาสิเริ่มสุกดีแหน่จักหน่อยนะครับพี่น้อง พ่อบ้านหุ่นหมีก็สิเอาในส่วนของพริกลูกโดดนะครับเนาะ มาใส่ลงไปนะครับ แล้วก็ตามด้วยใบมะกรูดนะครับพี่น้อง ใส่ลงไปแล้วก็คนให้มันเข้ากัน คั่วจนกว่าเนื้อเฮาสิสุกพอดีนะครับพี่น้อง คนไปคนมา คนไปคนมา เริ่มสุกดีแน่แล้วเนาะบัดนี้เนาะพี่น้อง พ่อบ้านหุ่นหมีก็สิมาปรุงนะครับ เครื่องปรุงนั่นก็ง่ายๆ เลยตามสไตล์พ่อบ้านหุ่นหมีนั่นก็สิมีน้ำปลาแดกปรุงต้มตราแม่บุญล้ำนะครับพี่น้อง ใส่ลงไปจักประมาณทัพพีนิดๆ เนาะพี่น้อง ทัพพีเคิ่งนะครับเนาะ ทัพพีที่สองก็เกือบเต็มนะครับเนาะ แล้วก็ตามด้วยผงนัวครับพี่น้องครับ ปรุงตามไปด้วยน้ำปลานะครับเนาะ น้ำปลานี่ก็บ่ใส่ได้เต็มทัพพีดีนะพี่น้อง ก็ประมาณจักเคิ่งทัพพีก็พอ แล้วก็คนเนื้อเฮาให้มันเข้าเครื่องเข้าแกงซะก่อนนะครับพี่น้อง คนทั่วไปทั่วมา ทั่วไปทั่วมานะครับ เริ่มเข้ากันดีแล้ว บัดนี้พ่อบ้านหุ่นหมีก็สิเอาในส่วนของน้ำก้นครกนะครับ น้ำที่เฮาตำเครื่องแกงนั่นล่ะพี่น้อง มาใส่ลงไปนะครับเนาะ ใส่ลงไปแล้วก็ถิ่มไว้สักพักหนึ่งสั่นตั๊วเนาะครับพี่น้อง ให้น้ำมันเดือดๆ นะครับ ก่อนสิปล่อยถิ่มไว้สักพักหนึ่ง เฮาก็คนเคลียร์ในส่วนของเครื่องแกงที่มันติดขอบหม้อนะครับพี่น้อง ให้มันลงดีๆ ซะก่อนนะครับ น้ำเริ่มเดือด ทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มสุกดีแล้ว บัดนี้พ่อบ้านหุ่นหมีก็จะเอาในส่วนของฟักหอมครับใส่ลงไป เอาซึ่งสิ่งนี้มันสุกยากนะครับเนาะ ใส่ลงไปซะก่อนนะครับพี่น้อง ใส่ลงไปแล้วก็คนมันเข้ากันแหน่จักหน่อยนะครับ ในส่วนของฟักหอมกับเนื้อของเฮานะครับพี่น้อง เข้ากันดีแล้วนะครับเนาะ บัดนี้พ่อบ้านหุ่นหมีก็สิเอาในส่วนของข้าวคั่วครับมาโรยครับพี่น้อง ในส่วนการเฮ็ดแกงอ่อมนั่นนะครับ เฮาสิใส่เป็นข้าวคั่วก็ได้ หรือว่าเป็นข้าวเบือก็ได้ แล้วแต่มักหรือสะดวกผู้ใดมันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ใส่ลงไปแล้วก็คนให้มันเข้ากัน ข้าวเบือมันจั่งสิได้สุก จั่งสิบ่ติดก้นหม้อนะครับเนาะ ข้าวเบือสุกแล้วเฮาก็เอาผักมาใส่ ผักก็สิมีต้นหอมแล้วก็ผักอีตู่นะครับเนาะ หรือใบแมงลักนั่นเองนะครับ มาใส่ลงไปนะครับ ใส่ลงไปแล้วก็คนให้มันเข้ากันซะเนาะ ซั่นตั๊วเนาะพี่น้องเนาะ เข้ากันดีแล้ว บัดนี้พ่อบ้านหุ่นหมีก็สิมาชิมเบิ่งซะก่อนนะครับ ว่ารสชาติที่พ่อบ้านหุ่นหมีปรุงไปนั่นนะครับ รสชาติมันจาง มันเค็ม หรือมันนัวไปนะครับพี่น้อง ถ้าจั่งใดเฮาสิได้ปรุงเพิ่มนะครับเนาะ แซ่บนัวแล้วครับพี่น้อง บัดนี้พ่อบ้านหุ่นหมีก็สิปิดไฟนะครับเนาะ นำไปเทใส่กระแบะนะครับพี่น้องนะครับ พักไว้ให้มันเย็นซะก่อน หรือว่าไผอยากซดร้อนๆ ตอนนี้เลยก็ได้ แล้วแต่สะดวกผู้ใดมันนะครับ เมนูนี้นะครับ กินกับข้าวเหนียวก็ได้ ข้าวสวยก็ดีเนาะพี่น้อง จั่งใดก็ลองไปเฮ็ดตามเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้พ่อบ้านหุ่นหมีก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ ถ้าเบิ่งว่าคลิปต่อไปสิมาเฮ็ดหยังให้กินให้เบิ่งให้ชม หรือสิพาไปเที่ยวทางไหนจั่งใดเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ